มาดูวิธีขยายพันธุ์ยางอินเดีย ด้วยวิธีตอนกิ่งแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ ก็คือขวดน้ำเปล่า ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาตัดออกตามภาพ หลังจากนั้นก็มาทำการตัดใบนะครับยางอินเดียออกช่วง 2-3 ใบนะครับ เสร็จแล้วให้กรีดนะครับ เอาเปลือกออกให้เหลือแต่แกนกิ่งตามภาพนะครับ ต่อไป ก็เอาขวดนะครับใส่ดินให้เต็ม แล้ว ครอบส่วนที่เราปอกเปลือกเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็รัดด้วยเทปใสนะครับให้แน่น เสร็จแล้วก็ให้รดน้ำให้ชุ่มนะครับจนถึงส่วนล่างของขวด ต่อไปเราจะมาปลูกนะครับ ยางอินเดียหลังจากที่เรา ตอนกิ่งไว้ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ จนมองเห็นรากที่งอกออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับเต็มขวดเลย หลังจากนั้นก็ลอกขวดออกนะครับ แล้วก็จะนะครับเอาไปลงกระถางนะครับที่เราเตรียมดินเอาไว้นะครับ หลังจากที่เราเอากิ่งนะครับที่ตอนไว้ลงดินนะครับ ก็ให้บีบดินให้แน่นนะครับ แล้วก็รดน้ำก็จะได้ยางอินเดียประดับบ้านสวยงามร่มรื่นนะครับ